พุทธศาสนานี่เป็นศาสนาที่ให้โอกาสคน โอกาสแท้ๆ โอกาสอีหลี เออ เบื้องหลังเจ้าจะเป็นแนวใดมาก็ช่าง นี่เจ้าจะเคยฆ่าคนมาหลายปานใด เออ จะเคยเฮ็ดผิดพลาดมาปานใดก็ตาม ถ้าสิ่งเหล่านั้นมันผ่านพ้นไป มันเบิดคดีเบิดหยังติดเหล้าติดหยังมาแล้วก็ตาม ก็ยังมีโอกาสได้บวช มีโอกาสได้บรรลุธรรม ตัวนี้พุทธศาสนานี่ถือว่าเป็นศาสนาที่ให้โอกาสแก่สรรพสัตว์ ที่ให้โอกาสที่สุดก็คือให้โอกาสได้มาฝึกตนเพื่อที่จะนำตนออกจากความทุกข์โศกความเศร้าความเกิดแก่เจ็บตาย แต่ว่าเมื่อให้โอกาสแล้ว คนที่เข้ามาในพุทธศาสนาก็ต้องมาเฮ็ดตามเงื่อนไขที่พระพุทธเจ้าได้วางไว้เพื่อที่จะพัฒนาตนให้ก้าวสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือมรรคผลนิพพานในที่สุด ถ้าเข้ามาแล้วเฮาบ่รับโอกาส บ่พัฒนาตน บ่ประพฤติปฏิบัติ ก็เป็นการเสียโอกาสอีกคือกัน